เต็มเหนียวเลยพี่หยิบบัตรคิวไว้นิดนึงนั่งรอสักครู่นะขอโทษด้วย
พ่อค้าให้เยอะอย่างนี้เท่ากันทุกชามไหมคะ
ทุกชามไม่มีวางเว้นบึ้มบึ้มไม่เคยเกรงใจลูกค้าร้านนี้มาที่นี่ต้องจุกแน่นอิ่มอร่อยด้วย
ไม่ค่อยได้เจอสับปะรดทอด
ไม่ค่อยมีใครทำ
อร่อยอร่อยสับปะรดทอดภูแลเลยนะจ๊ะมาจากเชียงรายเลย ลำขนาด
เข้าซอยนี้เลยสุขสวัสดิ์26โอ้โห อ๋อมีหน้าแผนที่ตัวส้มซอยเล็กหน่อยนะ เข้าไปอีกประมาณ900เมตรค่ะ อีก100เมตรจะถึงแล้วนะคะ ร้านอยู่ซ้ายมือ จะมีที่จอดรถด้วย นี่ไง ห้ามลงจอดลูกค้าร้านก๋วยจั๊บเท่านั้นอ๋อเฉพาะลูกค้าก๋วยจั๊บโอ้ที่จอดรถเยอะอยู่ได้หลายคันอยู่ดีนะร้านนี้มีที่จอดรถให้ด้วย นี่ไงร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นหม้อเอียงเปิดเวลา9โมงอ้าวแต่แผนที่บอกเปิด9โมงครึ่งนี่ต่ายมาก่อนเวลานะคะ ตอนนี้ยังไม่9โมง สวัสดีค่ะต่ายอยู่กลางซอยสุขสวัสดิ์26นะคะบางปะกอกกรุงเทพ ต่ายมาก่อนเวลานะคะเลยยังไม่มีลูกค้า นี่ร้านนี้นะคะก๋วยจั๊บน้ำข้นธรรมดา40พิเศษ50บาท
จะเริ่มจาก
สวัสดีค่ะเจ้าของร้านนะคะ อันนี้มีบัตรคิวด้วยเหรอคะ
บัตรคิวของเรามีด้านนี้
อ๋อต้องรับบัตรคิวงั้นต่ายหยิบบัตรคิวนี่ต่ายเป็นเบอร์1เลย ตอนนี้
สดเพราะลูกค้ามาเยอะ
อ๋อค่ะ
แต่พอดีวันนี้เราจะมีออเดอร์เรามาจัดช้านิดนึง
ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตติดไมค์หน่อยนะคะ โอ้นี่เตรียมเส้นอยู่ตรงนี้นะคะโอ้เยอะมากเลยอะ
อันนี้ออเดอร์ที่เขาสั่งไว้เขาสั่งฮิ้วส่งลูกค้าเขา
กี่ชุดอะคะเยอะมาก100ออเดอร์ก็100แล้ว
100 รับเจ้าเดียวคิวเดียว นอกนั้นให้มารับหน้าร้านถ้าทันก็ทำได้ถ้าไม่ทันก็คือหมด ปกติเราก็จะเปิดประมาณ 9:30 นแต่วันนี้มันสายนิดนึงเพราะว่ามันมีออเดอร์ข้าว
เตรียมของตั้งแต่กี่โมงคะ
อ๋อเราตื่นมาต้มก็ประมาณ 5:00 นของมาส่งมาอะไร หยิบบัตรคิวไว้นิดนึงนั่งรอสักครู่นะขอโทษด้วยขาดตกบกพร่องอภัยให้ด้วยนะ
วันหนึ่งนี่คิวประมาณเยอะสุดนี้เท่าไหร่คะ
บางทีก็เกิน200คิวเราต้องเริ่มต้นคิวใหม่ ไม่แน่ถ้ามีคิวหิ้วนี่ก็รับหน้าร้านไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะมันทำไม่ทันถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ก็ประมาณบ่ายโมงนี่หมดแล้วคือเราจะเปิดประมาณ 9:30 นแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าที่อยู่ไกลๆเขาจะมาไวนิดนึงเขาจะมาเสาร์อาทิตย์กันเยอะ
คือของหมดก็หมดเลยปิดร้าน
หมดแล้วหมดเลยแล้วก็ต้องเตรียมของไว้พรุ่งนี้ต่อ ไฮไลท์ของเรามีหมูกรอบกับน้ำซุปจ้า
กำลังทอดหมูกรอบอยู่เลยนะคะ
กำลังเริ่มต้นเลย
เดี๋ยวจะกระเด็นต้องอยู่ไกลๆโอ้วันหนึ่งใช้หมูกรอบเยอะไหมคะ
ประมาณ30โลหมูสดนะ
ค่ะ หมูกรอบต้องทอดกี่รอบคะ
ปกติมันจะมี2
ค่ะถึงจะได้กรอบฟูนะคะ
ใช่ รอบเดียวก็ได้แต่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนิดนึง
เปิดร้านมานานหรือยังคะ
น่าจะประมาณ 30-40 ปีแหละ
อ๋อ30-40 ปี
ตั้งแต่ยังไม่มีเซเว่นปกติเราจะเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรมาก่อนคะก๋วยเตี๋ยวหม
หมูน้ำใสเย็นตาโฟ
ู
แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวมันเยอะแล้วก็เปลี่ยนแนวมาเป็นก๋วยจั๊บหม้อเอียงจ้ะพอมาตอนนี้ก๋วยจั๊บหม้อเอียงมัน work ก็เลยก๋วยเตี๋ยวเลยต้องหยุดชะงักเลย
ที่มาของก๋วยจั๊บหม้อเอียงคืออะไรอะคะ
ที่มาที่เราได้ชื่อว่าหม้อเอียงใช่ไหม
ค่ะ
ลูกค้านั่นแหละเขาเป็นคนแบบมาถึงปุ๊บโอ้โหขายดีจนเอียงหม้อตักน้ำเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยวิชื่อหม้อเอียงนี่แหละ <laughs> ชื่อร้านเลยลูกค้าพูดเราก็คิดได้
เป็นที่มาของชื่อร้านนะคะ พ่อค้าให้เยอะอย่างนี้เท่ากันทุกชามไหมคะ
ทุกชามไม่มีวางเว้นบึ้มบึ้มไม่เคยเกรงใจลูกค้าร้านนี้มาที่นี่ต้องจุกแน่นอิ่มอร่อยด้วย พ่อค้าทุ่มตรงนี้เต็มที่พ่อค้าเลยไม่รวยกับเขาสักที
ชามะนาวแก้วหนึ่งค่ะ มะนาวหมด เอามีอะไรเปรี้ยวๆบ้างไหมคะ บ๊วยค่ะบ๊วยบ๊วย
ต้นหอมกระเทียมได้ ธรรมดามาแล้วจ้า
ค่ะ
ขอโทษนะ
ค่ะโอ้นี่ธรรมดาเหรอเนี่ยเยอะจัง
หยิบบัตรคิวไว้นิดนึงนั่งรอสักครู่นะขอโทษด้วยมาหม้อเอียงแล้วมันต้องบึ้มบึ้มถูกอิ่มอร่อยจ้า อ่ะพิเศษจ้า
พิเศษ
เต็มเหนียวเลยพี่
โอ้เยอะพอกันเลยพิเศษกับธรรมดา อ๋อต่างอยู่ต่างพอมาเทียบแล้วรู้สึกต่างอยู่ ชามสีชมพูนี้40 บาทนะคะชามสีฟ้านี้50 บาทพิเศษ มีหมูกรอบมีเลือดมีไส้ มีเต้าหู้ขาวมีเต้าหู้ฟองมีปอดก๋วยจั๊บน้ำสีเข้มเลยแหละชิมน้ำก่อนปรุง
หยิบบัตรคิวไว้นิดนึงนั่งรอสักครู่นะขอโทษด้วยขาดตกบกพร่องอภัยให้ด้วยนะ
เค็มหวานแล้วนะคะน้ำรสชาติเข้มแล้วนะคะต่ายเติมแค่พริกกับน้ำส้ม
มาถึงแล้วหาที่นั่งรอสักครู่นะถ้าใครได้ทานอายุมากกว่าคิวร่างกายก็จะแข็งแรงด้วย
ชิมหมูกรอบก่อนเลย หมูกรอบข้างในจะนุ่มนะคะ ข้างนอกจะกรอบ แต่ก็จะแข็งๆหน่อยนะหมูกรอบอะ
โทษทีนะขัดตกบกพร่องอภัยให้ด้วย
เต้าหู้นะคะ
บริการได้เลยนะ
ไส้จะกรุบๆนะ กรุบๆเหนียวๆหน่อยนึง
24
หนังหมูนะคะ หนังหมูจะนุ่ม หมูชิ้น เขาบอกหมูชิ้นมีเป็นบางวัน แต่หมูชิ้นไม่ได้นุ่มมาก แต่รสชาติอะเข้มข้นนะ ชามสีฟ้านี้ 50 บาทพิเศษ ได้ไข่มาครึ่งฟองนะคะ 2 ชิ้น ไข่พะโล้ไข่จะกรอบ
อร่อยอร่อยสับปะรดทอดภูแลเลยนะจ๊ะมาจากเชียงรายเลย ลำขนาด
ไม่ค่อยได้เจอ สับปะรดทอด
ไม่ค่อยมีใครทำ
ขายยังไงคะ
อย่างเดียว20
ค่ะ ต้องใช้สับปะรดสุกไหมคะ
มันแล้วแต่ลูกค้าถ้าชอบเปรี้ยวก็เอาสับปะรดหาบ อยู่ที่ว่าสับปะรดจะหวานหรือเปรี้ยวแค่นั้นแหละ
จะได้ความเปรี้ยวของสับปะรด แป้งชุบเหมือนกล้วยทอดอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวสั่งชุดหนึ่งนะคะ 20 บาท
บัตรคิวเราอยู่ตรงเจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะโบลักสีเหลือง
ไส้นะคะ ไส้จะไม่มีกลิ่นสาบเลยนะคะ
ไหนไม่แข็งไม่แรงนี่สับปะรดทอดกล้วยทอดรับรองจะเป็นสับปะรดขึ้นมาเลย
เท่าไหร่คะ ค่ะ 20 บาทนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ สับปะรดทอด มีกลิ่นหอมหวาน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 เปรี้ยวๆ แต่ร้อนเลยนะ ร้อน เพิ่งออกมาจากกระทะค่ะ
ทานแล้วร้อนอร่อย
ทอดยากไหมคะ สับปะรดทอด
ถ้ามันงอมก็ต้องทอดไวนิดนึง ถ้ามันดิบก็ช้านิดนึง
ค่ะ เพราะว่าสับปะรดจะฉ่ำๆข้างในน้ำเยอะ
ใช่ มันต้องเลือกพันธุ์ด้วยไงใช้ของฟูแลแล้วมันจะไม่ค่อยมีน้ำ ถ้าทั่วไปแล้วมันน้ำเยอะมันกระเด็น
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครชอบก๋วยจั๊บแบบนี้นะคะ ปริมาณเยอะอย่างนี้นะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะ แล้วต่ายจะหาร้านอย่างนี้มาฝากอีกค่ะ ให้เยอะมากอ่ะ ไม่ค่อยร้อนแล้วนะคะ สับปะรดทอด กลิ่นหอมหวานเลยนะ สับปะรดทอด รสชาติหวานฉ่ำเปรี้ยว ข้างนอกกรอบ ข้างในชุ่มฉ่ำ
อย่างเดียว
อร่อย อร่อย อร่อยเลย
ทอดไปทอดไปแล้ว ลืมขอโทษด้วย ทำตกบกพร่องอะไรด้วยเฮงๆนะร่างกายแข็งแล้วก็แรงทุกคนนะ ใครไม่แข็งไม่แรงนี่สับปะรดทอดกล้วยทอดรับรองจะเป็นสับปะรดขึ้นมาเลย
สับปะรดทอดไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นผลไม้ฉ่ำน้ำเยอะ
แทนมาได้เลย
เนอะ ไปกันโอ้โหคนยังรอเยอะอยู่เลยอ่ะ วันนี้ออเดอร์เยอะอ่ะ สับปะรดทอดอร่อยนะคะ ซื้อกลับบ้านด้วย โอ้ร้านนี้ให้เยอะเครื่องบึ้มเต็มชามเลยนะคะยังไงช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะ แล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอน1 ทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ และเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ